สวัสดีครับ Songkran DIY ครับผม สั่งของจาก AliExpress มาอีก หนึ่ง ชิ้น วันนี้เพิ่งมาส่งนะครับ ของที่ว่านี่ก็จะเป็น ดี ซี Power Supply เป็น Power Supply แบบปรับค่าได้นะครับตัวนี้ อ่ะ มาดูภายในกล่องว่ามีอะไรมาบ้าง ก็จะมีคู่มือแบบภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นสีออกโทนขาวๆหน่อย สายที่แถมมาก็มีสายวัดดำแดงให้คู่หนึ่ง แล้วก็สายไฟ เอ ซี นะครับ สายไฟ Input นั่นเอง ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะห่อมาค่อนข้างดีทีเดียว ผมแจ้งราคานิดนึงนะครับสำหรับ GVDA Power Supply แบบปรับค่าได้ ตัวนี้เป็นขนาด สามสิบ โวลต์ สิบ แอมป์ ตอนที่สั่งก็จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ สองพันหนึ่งร้อย บาทบวกลบนะครับ ราคาอาจจะมีปรับเปลี่ยนขึ้นลงได้ในอนาคต อันนี้แล้วแต่ร้านค้าเขานะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอ ท่านไหนสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูเองได้เลย ส่วนที่ผมไม่มีขายนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นโทนสีขาว เป็นขาวแบบด้านๆนะครับ ก็สวยงามดีผมว่า ในส่วนนี้ก็เป็นด้านๆตัวเครื่อง ยี่ห้อก็ GVDA มีปุ่มอะไรให้เราใช้งานบ้างก็ปรับแอมป์นะครับ ปรับโวลต์ ปรับแอมป์เนี่ยก็จะมีมาให้สองปุ่ม ปรับหยาบกับปรับละเอียด โวลต์ก็เช่นกันนะครับ หยาบแล้วก็ละเอียด ปุ่ม power จุดเด่นของ power supply ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับ มี ยู เอส บี มาให้ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ สำหรับช่อง ยู เอส บี ตัวเนี้ยเขาจะจ่ายแบบ fix มาเลยนะครับ ไอ้พวกเนี้ยไม่เกี่ยวนะครับ การปรับพวกเนี้ยจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับ เอ่อ ยู เอส บี ตัวนี้ แล้วก็มีขั้วต่อมาให้นะ ลบบวกแล้วก็ ground นะครับ ในส่วนของหน้าจอก็มีอยู่ สาม หน้าจอ มีแอมป์ โวลต์ แล้วก็วัตต์ เดี๋ยวค่อยเสียบไฟให้ดูเนาะ ตอนนี้จะไม่เห็นตัวเลขนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ด้านข้างก็จะมีรูสำหรับให้อากาศผ่านเข้าไปนะครับ เพื่อเอาไว้ระบายอากาศ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ GVDA รุ่นก็นี่ครับ SPS-H สามศูนย์หนึ่งศูนย์ ไฟขาเข้าหรือว่า Input ก็ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ Output อยู่ที่ สามสิบ โวลต์ สิบ แอมป์ มีฟิวส์ให้ด้วย ฟิวส์เนี่ยจะเป็นขนาด สามจุดหนึ่งห้า แอมป์ ฟิวส์จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศ พัดลมระบายอากาศเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวเครื่องมันร้อนถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ มันถึงจะเริ่มทำงานนะ เดี๋ยวผมจะแงะฟิวส์ให้ดูนิดนึงนะครับ ใช้ไขควงนะ งัดออกมาปุ๊บง่ายๆเลยครับ อ่า นี่ครับ มีฟิวส์เป็นฟิวส์หลอด สามจุดหนึ่งห้า แอมป์นะครับ แล้วก็มีสำรองให้อีกตัวหนึ่งก็คือด้านล่าง อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมใส่กลับคืนก่อน อ่ะ แค่นี้ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ นะครับ สายวัดก็เช่นกัน เดี๋ยวเราจะทำการแกะแล้วก็ต่อไว้เลย ส่วนสายวัดเนี่ยความยาวจะอยู่ที่เส้นละ หนึ่ง เมตรนะครับ สีแดงเราก็ต่อเข้าขั้วบวก ดำก็ขั้วลบนะครับ อ่ะตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดเลย จะมีหน้าจอขึ้นมาอยู่ สาม ค่านะครับ ก็จะเป็นค่าแอมป์โวลต์แล้วก็วัตต์ ตัวเลขหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบสี่หลักสามารถแสดงค่าได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น โดยปกติทั่วไปแล้ว power supply เนี่ยอย่างน้อยที่สุดจะต้องขึ้นมาให้ สอง หน้าจอก็คือแอมป์กับโวลต์ แต่ตัวนี้พิเศษมาก็จะมีวัตต์มาด้วยนะครับ โวลต์ก็เป็นแรงดันนะครับ แอมป์ก็เป็นกระแส ส่วนวัตต์ก็เป็นกำลังไฟฟ้านั่นเอง อ่ะเดี๋ยวผมใช้เป็นมัลติมิเตอร์มาลองวัดเทียบดูตัวนี้ก็เป็น GVDA เหมือนกันนะครับ จี ดี หนึ่งหนึ่งแปด บี ทำการเปิด ผมก็เอาสายสีดำนะครับ หนีบเข้าไปเลยปึ๊บนะ สายสีแดงหนีบเข้าไปจะเห็นได้ว่าค่าโวลต์ยังไม่ขึ้นอะไรสักอย่างนะ เพราะว่าตอนนี้ปรับเป็นศูนย์หมดนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการปรับโวลต์ขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าปรับยังไงก็ไม่ขึ้นนะ เราจะต้องปรับแอมป์เพิ่มขึ้นนิดนึง อ่า มาแล้วครับ ทีนี้ก็ปรับโวลต์ขึ้นได้เลย สังเกตที่มัลติมิเตอร์ก็จะขึ้นมาด้วยเช่นกัน เดี๋ยวผมขอปรับมาทัก สิบสอง โวลต์นะครับ อ่ะ เราไปปรับมาประมาณนี้แล้วก็ใช้ปรับละเอียดช่วย ผมจะปรับค่าได้แม่นยำมากกว่า หน้าจอของมัลติมิเตอร์ก็ สิบสอง โวลต์ ก็ถือว่าได้ค่าที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมลองหมุนไปจนสุดดูว่ามันจะขึ้นไปกี่โวลต์ ยี่สิบแปดจุดหก นะ เราก็ปรับละเอียดช่วย อ่า ก็จะขึ้นไปถึง สามสิบเอ็ด โวลต์ ก็ถือว่าตรงสเปค เพราะสเปคเขาก็คือ สามสิบ โวลต์ สิบ แอมป์ ส่วนตอนนี้อ่ะ ค่าแอมป์แล้วก็ค่าวัตต์ยังไม่ขึ้น เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปต่อเข้ากับโหลดนะ มันจะต้องมีโหลดก่อนมันถึงจะขึ้นค่าแอมป์แล้วก็วัตต์ขึ้นมา แต่ตอนนี้เราปรับได้อย่างเดียวก็คือค่าโวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ช่อง ยู เอส บี ดูนะครับ ผมจะเอามาเสียบกับมือถือดูนะ จริงๆมันสามารถเอาไปใช้งานหลากหลายได้ ใช้กับพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องการไฟ ห้า โวลต์ อันนี้ครับ เดี๋ยวเสียบไปเลย อ่ะ โอเคนะครับ หรือจะเอาต่อกับหลอดไฟก็ได้นะครับ ตอนนี้เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะ ใช้ไฟขนาด ห้า โวลต์เหมือนกัน อ่า นะครับ สังเกตว่าเสียงจะเงียบมากนะ ยิ่งตอนที่พัดลมยังไม่ทำงานเนี่ย แทบไม่มีเสียงเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมา test กับหลอดไฟ แอล อี ดี เซตนี้ หลอดไฟ แอล อี ดี เซตเนี่ยต้องการไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ ตอนนี้ก็ปรับไว้ที่ ห้า โวลต์เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะหนีบดูนะครับ ว่าไฟเซตเนี่ยมันจะกินกระแสเท่าไหร่ สว่างสุดๆเลยนะ มันจะกินไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์กว่าๆนะ ถ้าตีเป็นวัตต์ก็ ห้าจุดหก วัตต์ ถามว่าวัตต์เนี่ยมาจากไหน วัตต์ก็มาจากค่าแอมป์คูณด้วยค่าโวลต์นะครับ เดี๋ยวลองปรับดูนะครับว่ามันจะกินกระแสเยอะกว่านี้หรือเปล่า ไม่ขึ้นแล้ว แสดงว่ามันกินกระแสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์กว่าๆเท่านั้นนะครับ ถ้าเราปรับมาที่ ห้า โวลต์นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนมอเตอร์บ้าง มอเตอร์ตัวนี้ต้องการแรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะกินกระแสเท่าไหร่ หรือว่ากินแอมป์เท่าไหร่ ผมจะปรับขึ้นมาที่ สิบสอง โวลต์ อ่ะ สิบสอง โวลต์เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะหนีบไปขั้วใดขั้วหนึ่ง แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ มอเตอร์ตัวนี้จะกินไฟอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์กว่าๆหรือ สิบสองจุดแปดจุดเก้า วัตต์เนี่ยนะครับ Power Supply ตัวนี้เราสามารถปรับจำกัดค่าแอมป์แล้วก็โวลต์ได้ด้วย เพราะบางทีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะมาใช้บางทีมันจะจำกัดแรงดันและก็กระแสนะครับ เราก็สามารถมาปรับที่ power supply ของเราได้ สมมติว่าผมต้องการจะปรับอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ตอนนี้มันเป็น สิบสอง โวลต์แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาปรับแอมป์ให้มันเป็น สอง แอมป์ เราก็เอาเนี่ยครับมาช็อตกันเลยปึ๊บ ไม่ต้องกลัวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะขึ้นไปถึง แปด แอมป์ เราจะขยับลงมานะครับ ให้เหลืออยู่ สอง แอมป์ อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ ออกปุ๊บ อ่ะ เป็น สิบสอง โวลต์ ตอนนี้เท่ากับว่า power supply ตัวเนี้ยมันจะจ่ายไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์ อ่ะ แค่นี้เราก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้ว เราสามารถปรับตั้งค่านะครับ ทั้งแอมป์และก็โวลต์ตามที่เรากำหนดได้เลย power supply ตัวนี้ก็จะมีระบบที่เอาไว้ป้องกันเวลาไฟวูบไฟดับนะครับ อย่างไฟดับแป๊บเดียวนะครับ มันจะไม่มีผลกับการใช้งานของเจ้า power supply ตัวนี้ ก็คือไฟดับปุ๊บ แล้วก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งวิกลับมาประมาณนี้ เครื่องมันจะยังไม่ดับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ผมจะปิด power นะ ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ หก วินาทีนะครับ หก เจ็ด วินาทีมันถึงจะดับนะ ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าไฟมันวูบดับไปประมาณสักวิหนึ่งหรือ สอง วิแล้วก็กลับมาเนี่ย มันจะไม่มีปัญหากับ power supply ตัวนี้ มันยังสามารถจ่ายไฟได้ต่อเนื่องอีกประมาณสัก หกเจ็ด วินาทีนะครับ ผมจะมาเทสกับเครื่องเสียงรถยนต์ที่ผมต่อไว้ฟังเล่นๆนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งจะใช้ไฟอยู่ สิบสอง โวลต์ด้วยกัน อ่ะ เดี๋ยวผมมาเปิด power supply ก่อน ก็ปรับขึ้นไปให้ได้ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวผมเช็คแอมป์นิดนึงว่าแอมป์เท่าไหร่ แอมป์ประมาณ หนึ่งจุดห้า น่าจะเพียงพอนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย power ของเครื่องตัวนี้นะครับ สีดำก็เป็นลบแดงก็เป็นบวก ผมก็จะเอานี่ครับ เสียบเข้าไปเลยนะ ลบ อันนี้ก็เป็นบวก ปึ๊บ สังเกตที่หน้าจอของ power supply นะครับ มันจะมีการกินกระแสเกิดขึ้นละ ตอนนี้กินอยู่ประมาณ ห้าสิบ มิลลิแอมป์เพราะว่ามีการ standby แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่อง ก็จะเห็นได้ว่ามันกินไฟอยู่ประมาณสัก สองร้อยแปดสิบ กว่ามิลลิแอมป์ถ้าเราเร่งเสียงมากขึ้นก็กินอยู่ประมาณสัก สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ โดยประมาณ หรือบางทีเราเอาไว้ตรวจเช็คซ่อมพวกเครื่องมือช่างก็ได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สว่านไร้สายตัวนี้เวลาเจาะมันไม่ค่อยมีแรงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาที่ส่วนของมอเตอร์ เฟืองเกียร์ หรือว่าในส่วนของแบตเตอรี่กันแน่ ผมก็จะใช้ power supply ตัวนี้ในการเช็คดูนะครับ ถอดแบตออกมานะครับ มันจะระบุเป็นขั้วบวกขั้วลบนะ เราก็ไปดูด้านใน ด้านในมันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เห็นไหม อันนั้นก็จะเป็นบวก ฝั่งนี้ก็เป็นลบนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาเปิด power supply ก่อนนะครับ สำหรับสว่านไร้สายตัวนี้จะใช้ไฟขนาด สิบสอง โวลต์ ตอนนี้ก็ปรับมาที่ สิบสอง โวลต์ ส่วนแอมป์เดี๋ยวผมลองเช็คดูว่าตอนนี้แอมป์มันเท่าไหร่ อ่ะ เบื้องต้นนี้ผมอาจจะปรับแอมป์อยู่ที่ราวๆสัก สาม แอมป์ก่อนแล้วกัน ดูว่า สาม แอมป์นี่มันจะเพียงพอกับการใช้งานของมอเตอร์ของสว่านตัวนี้ไหมนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้หนีบเข้าไปด้านในนะครับ อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนิดหนึ่ง ผมจะเอาคีมหนีบเข้าไปนะครับ อ่ะโอเคแน่นแล้ว เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เอาคีมหนีบเข้าไป อ่ะโอเคแน่นปึ๊กแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลองเทสดูนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับแอมป์เพิ่มขึ้นนะ ดูว่าความแรงของสว่านเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นผมกดสวิตช์สว่านคาไว้ก่อน มันก็จะกินอยู่ประมาณสัก สอง แอมป์กว่าๆนะครับ จากการที่ทดสอบไปแล้วก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของมอเตอร์แล้วก็ชุดเฟืองเกียร์ของสว่านตัวนี้ไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะ แต่ส่วนที่น่าจะมีปัญหาก็คงจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะว่ามันถูกใช้งานมานานอยู่พอสมควรแบตน่าจะเริ่มเสื่อมนะครับ ดังนั้นเวลาไปเจาะมันก็เลยอ่อนหน่อยพอเรารู้อย่างนี้นะครับ เราก็เพียงแค่หาแบตเตอรี่ก้อนใหม่มาให้กับสว่านตัวนี้ก็สามารถใช้งานต่อได้แล้ว เพราะว่าในส่วนมอเตอร์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มาสรุปการใช้งานตอนท้ายกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับ power supply แบบปรับค่าได้ยี่ห้อ GVDA จะเห็นว่าการใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้หลากหลายมาก แล้วแต่เราจะไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับงานของเรานะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียว ส่วนท่านไหนสนใจผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูเองได้เลย ถ้าชอบถูกใจก็สามารถจัดหาจัดซื้อมาใช้งานกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ถ้าหากว่าชอบหรือถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆจากช่องจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม สวัสดีครับ